มาจ้า มากินข้าวต้มกับยายบุญนะคะ ยายบุญก็จะกินข้าวต้มก่อนกินยาค่ะ ข้าวต้มกุ้งนะคะ อาหารคนป่วยค่ะ ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างล่ะคะ ปวดน้ำตาเล็ดค่ะ ปวดมาก กลับมาถึงบ้านขยับเขยื้อนตัวแทบไม่ได้เลย มาจ้ะ มาจ้ะ กินข้าวกับยายบุญนะจ๊ะ สัก 3 นาที มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวต้มกับยายบุญ คุณกินให้ดูก็ได้ ไม่น่ากินนะ กุ้งก็ตัวนิดเดียว ลูกกุ้ง โอ้ย มาจ้า มาจ้า ยายบุญจะไม่ได้เข้าหาเพื่อนๆ เด้อ ขอพักผ่อนก่อนนะคะ ยายบุญทำเป็นเก่ง ยายบุญเดินฮะ ไม่ยอมนั่งรถเข็นกลับมาบ้านปางตายตอนนี้ ปวด <coughs> ปวดที่นู่นยังดีนะ เขายังฉีดยาแก้ปวดให้ มาปวดที่บ้านนี่อร่อยเหาะเลยทีนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ และมะม่วงยายบุญก็อยากกินมาก มาจ้า มาจ้า วันนี้ยายบุญไม่นั่งหลับนะคะ แม่สาจะมานั่งหลับได้ค่ะ เพราะปวดมาก เขาก็ให้ยาแก้ปวดมา แต่ต้องกินข้าวก่อนถึงจะกินยาได้ คงอีกหลายวันค่ะ คงนานค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ มาจ้า มาจ้า ข้าวต้มของยายบุญน่าทานไหมคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เดี๋ยวจะเล่าอาการให้ฟังนะคะ กระดูกสันหลังประมาณสามข้อค่ะ ที่ยุบลงไปนะคะ มันปวดสุดจะบรรยายค่ะ ยายบุญก็ยิ้มไปอย่างนั้นแหละค่ะ ยิ้มวันที่โดนถึงวันนี้ยายบุญก็ยังยิ้มสู้กับมันอยู่ วันที่โดนก็สาหัสค่ะ แต่ที่อยู่ได้เพราะมียาพิเศษกินทุก 4 ชั่วโมง อยู่โรงพยาบาลก็ไม่ค่อยปวด เพราะหมอจะฉีดมอร์ฟีนให้ค่ะ ฉีดยาแก้ปวดให้ทุก 6 ชั่วโมง แต่กลับมาบ้านนี่สิ โอ้โห เหมือนโดนแรกๆ เลย ปวดมาก ถ้าใครเคยปวดกระดูกก็จะรู้นะคะ ว่ามันปวดกระดูกสันหลังนี่มันก็เหมือนกับปลายประสาทอยู่แล้ว เส้นปลายประสาท มันจะทรมานมาก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ยายบุญเก่งนะ ไม่ต้องห่วงยายบุญนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ มาจ้า มาจ้า มากินข้าวกับยายบุญ อาจจะเห็นยายบุญไปบางช่องนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกช่องนะคะ เพราะว่าแค่ขยับเขยื้อนยายบุญก็ปวดแล้วค่ะ มันปวดทั้งแผ่นหลังเลยตอนเนี้ย ทั้งกลางกระดูกสันหลังแค่ข้างๆ มันร้าวอะ หมอก็ประเมินอีกวันที่ 31 เนี่ยว่าจะต้องทำยังไง ต้องไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่ง ทำหลายอย่าง วันที่ 31 เจาะเลือดด้วย หลายอย่าง ไม่ใช่ว่าหมอให้กลับบ้านแล้วมันดีขึ้นนะคะ ยังค่ะ มาจ้า มาจ้า ยายบุญก็พูดวนไปวนมา เพราะยายบุญปวดมาก ยายบุญก็จะลงคลิปให้กินอย่างนี้ทุกวัน วันละประมาณสองคลิปค่ะ คลิปละ 5 นาที 8 นาทีนะคะ ไม่สามารถจะไลฟ์สดได้ค่ะ ก็ทำเท่าที่ทำได้เนาะ ทำไงได้ล่ะ มันไม่สบาย ช็อปเชิปนี่อาจจะไม่ได้ลง เพราะว่าขยับ พอมาบ้านแล้วมันแทบขยับตัวไม่ได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ถ้ายังไม่ได้ไปบ้านใครก็ยังไม่เป็นไรนะคะ รอยายบุญหายก่อนนะคะ หรือว่าบรรเทาอาการปวดมากกว่านี้ก่อนค่ะ ตอนนี้ปวดมาก ขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงค่ะ ขอบคุณมากมายทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ ขอบคุณทั้งในช็อปค่ะ ยายบุญก็ขอบคุณไม่รู้จะเอาอะไรมาแทนคำนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ยายบุญค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครเข้ามาชมคลิปยายบุญก็ไม่เป็นไรนะคะ ยายบุญสู้ๆ อยู่ละ ยายบุญก็จะลงไลฟ์ก่อนนะคะ ยายบุญก็จะให้ดูยายบุญกินอะไรบ้างวันๆ นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ โอเคนะคะ ลงไลฟ์แล้วนะคะ